Harley-Davidson นะครับ Softail เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ หนึ่งหนึ่งสี่ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถคันนี้มีผลิตจำนวนจำกัดนะครับ และตอนนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ ใครชอบสายจิ๊กโก๋อเมริกันนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มากับของแต่งเต็มลำเลย วิ่งไปแค่ หมื่น กิโลเท่านั้น ป้ายแดงคันนี้ล้านสองนะครับ แจ้งไว้ก่อน ของแต่งครบคันครับ มาเริ่มเลยนะครับ กระเป๋าฮาร์เลย์นะครับ แล้วก็ที่พักเท้าซ้ายขวาของฮาร์เลย์นะครับ อ่าตบขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เป็นเบาะแต่งฮาร์เลย์เหมือนกันนะครับ มีมาให้เสร็จสรรพ แล้วก็บังโคลนหลังคาร์บอนชุดใหญ่สวยมากครับ ถมมาฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับ อันนี้ตัวแพงเลยนะครับ ได้ท่อ Screaming Eagle Titanium นะครับ Exhaust ตัวนี้ตรงรุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ เลยนะครับ และเรามีท่อเดิมให้อีกหนึ่งชุดนะครับ อ่าพักเท้าซ้ายขวา มีให้ครบ อ่ามี crash bar ด้านข้างของ Harley มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ มีการ์ดมาให้เรียบร้อยแล้ว Harley-Davidson สวยงามมากนะครับคันนี้ อ่าจบมาด้านบนนิดนึงนะครับ ด้านบนปลอกแฮนด์ Harley มีให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ ตรงนี้มีแฮนด์บาร์ขับขี่สะดวกขับทางไกลนี้สบายนะครับ ไม่เมื่อยไม่โน้ม สวยงามมากแล้วอยากให้ดูถังนิดนึงครับ ถังตรงนี้wrap สติกเกอร์ใส่มาแล้วนะครับกันรอย สวยงามมาก แล้วคันนี้หัวเทียน Screaming Eagle ยอดฮิตเลยนะครับ สายสีส้ม สีนี้หายากนะครับ สี River Rock Gray Denim นะครับ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ โอเคครับ เอฟ เอ็กซ์ ดี อาร์ กับขุมกำลังเครื่อง พันแปดร้อย บวกลบ ซี ซี นะครับ คันนี้เราขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปเยอะเลยลองคำนวณดูนะครับ ใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ